การที่ชาติเนี้ยอย่างเบนซ์เนี่ยเป็น LGBT เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีคนพูดเยอะว่าชาติที่แล้วมึงทำผิดศีลไปประพฤติผิดในกามมาชาตินี้เลยเกิดมาเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นกระเทยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันมีจริงไหมคะ
มีจริงก็เป็นจริง การที่เราจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเพราะกรรม กรรมคือการกระทำของเราเอง
ค่ะ
ดังนั้นการที่จะเป็น LGBTQ เนี่ยไม่ได้ผิด จะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ผิด เป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็คือมีการเกิดปรากฏขึ้นมาเหมือนกันหมดคำถามคือทุกคนมีกรรม ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายไม่มี ผู้หญิงไม่มี LGBTQ ไม่มี มันมีเหมือนกันหมด คือกรรม กรรมคืออะไรล่ะ การกระทำ
อืม
ดังนั้นการกระทำของทุกคนมันมีมาหมด แต่อยู่ที่ในปัจจุบันจะยังสร้างกรรมต่อไปไหม แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างกรรมต่อผลของการกระทำก็ต้องรับต่อไป การเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเพราะพอใจในความเป็นผู้หญิง และพอใจในเพศตรงข้าม การเกิดเป็นผู้ชายเพราะพอใจในความเป็นผู้ชาย และพอใจเพศตรงข้าม การเกิดเป็น LGBTQ เพราะพอใจในความเป็นของตัวเองเนี่ยไม่ยอมปล่อยจากภาวะเหล่านี้หรือเคยชอบทั้งหญิงก็ได้ชายก็ได้ แล้วไม่ยอมปล่อยตัวเนี้ยชอบหมด จนนำมาสู่เพศทั้งตรงข้ามก็ได้ไม่ตรงข้ามก็ได้ จึงนำมาซึ่งการเกิดตรงนี้พระพุทธเจ้าบอกการเกิดเนี่ยพระองค์ทรงระบุมาว่าเกิดมาได้เพราะเหตุปัจจัยอะไรเนี่ยคือเหตุปัจจัยดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเขาทำกรรมเลวกรรมชั่วมาไม่ใช่ทุกคนทำกรรมเลวกรรมชั่วหมดพระเจ้าบอกว่าเราเนี่ยเกิดตายมาเป็นหมดทุกอย่างแล้ว อย่างพวกเราเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเนี่ยเคยตายเพราะโดนตัดคอตลอดสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเลือดที่เราหลั่งออกเฉพาะโทษนี้โทษเดียวนะ น้ำในมหาสมุทรเทียบไม่ได้กับเลือดที่เราหลั่งออกในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานนั่นหมายความว่าอะไรเราเกิดตายมาหมดทุกแบบแล้ววัวควายเราก็เคยเป็นมนุษย์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินกษัตริย์ราชามหาอมาตย์คนรวยคนจนคนพิการไม่เป็นสีขาเราเคยเกิดมาหมดเราเคยทำเลวทำชั่วหมดแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราเกิดในเป็นคนในปัจจุบันได้แล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนการกระทำเหล่านี้ได้ไม่ต้องไปสนใจกับอดีตสนใจแค่ปัจจุบันขณะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในการสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกต้องแล้วเราจะพ้นจากการทำเลวทำชั่วเหล่านี้ได้จะพ้นของวิบากกรรมเหล่านี้ได้
อืม
แค่แก้ไขในปัจจุบันเลยจบ